สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนามณีชัยรัตน์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดปรังกาสีค่ะ
นักเรียนเคยโดนครูเรียกใช้งานไหมคะ
เคยค่ะ
คิดว่าเพราะอะไรครูถึงเรียกใช้งานเรา
อาจจะเพราะหนูสามารถทำงานที่ครูได้รับมอบหมายได้ดีค่ะ ครูก็เลยเรียกใช้งานหนู
แล้วเคยโดนฝ่ายปกครองเรียกพบไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
นักเรียนเคยเป็นนักเรียนหลังห้องหรือไม่
ไม่เคยค่ะ
ประสบการณ์ที่ผ่านมานักเรียนเคยโดดเรียนบ้างไหม
ไม่ค่ะ
นักเรียนเคยเป็นนักเรียนกิจกรรม นักกีฬา นักดนตรีหรือไม่คะ
หนูเคยเป็นพิธีกรของโรงเรียนค่ะ
เพราะอะไรเราถึงเลือกที่จะเป็นพิธีกร
เพราะว่าหนูชอบการพูดค่ะการ present ก็เลยเลือกที่จะเป็นพิธีกรค่ะ
นักเรียนเคยมีรูปตัวเองขึ้นหน้าโรงเรียนบ้างไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ
การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนและนอกห้องเรียนในปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง
การจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็คือในห้องเรียนเนี่ยครูมักจะนำสื่อการสอนคลิปวิดีโอ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ เกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาให้นักเรียนทำจะทำให้นักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในการเรียนการสอนมากขึ้นค่ะ
แล้วส่วนตัวคิดว่ามีอะไรที่จะต้องปรับปรุงบ้างคะ
ส่วนตัวคิดว่าไม่มีเลยค่ะ
ในอนาคตต้องการให้การจัดการเรียนรู้เป็นอย่างไร
คือหนูอยากให้มีการปฏิบัตินอกห้องเรียนมากขึ้น เพราะว่าในตอนนี้ก็คือพวกเรายังเน้นเรื่องทฤษฎีมากกว่าปฏิบัติค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูผู้สอน พ่อแม่ ผู้ปกครอง หรือผู้รู้ต่างๆอะค่ะ มีบทบาทต่อการจัดการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนอย่างไรบ้าง
คือผู้อำนวยการแล้วก็คุณครูนะคะ ก็จะสนับสนุนในทุกๆด้านเลยทั้งอุปกรณ์สื่อการสอนการเรียนการสอนทำให้นักเรียนเนี่ยมีประสิทธิภาพในการเรียนแล้วก็เรียนรู้ได้เต็มที่ค่ะ
อนาคตต้องการให้แต่ละคนมีบทบาทอย่างไร และต้องการให้ปรับปรุงอะไรบ้างคะ
คือต้องการให้โรงเรียนสนับสนุนทักษะการประกอบอาชีพค่ะ ซึ่งพวกหนูเนี่ยมีทักษะการประกอบอาชีพอยู่แล้ว ก็อยากให้โรงเรียนสนับสนุนเพื่อที่จะได้เอาทักษะในตรงนี้ไปใช้ในอนาคตค่ะ
โรงเรียนต้องการพัฒนาให้นักเรียนเกิดความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ เช่น ความสามารถในการจัดการตนเอง เช่น กำกับตัวเองไม่ได้ มีเป้าหมายชีวิต เห็นคุณค่าตัวเองและผู้อื่น การคิดแก้ไขปัญหา การคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร การรวมพลังทำงานเป็นทีม การอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืน การเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง อยากให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสมรรถนะดังกล่าวค่ะ
ก็คือโรงเรียนวัดปรังกาสีของเราได้พัฒนาสมรรถนะดังกล่าว ทั้งความรู้ความสามารถในทุกๆด้านเลยค่ะ
ถ้าเลือกได้นักเรียนจะเลือกพัฒนาตัวเองในด้านใด
เรื่องการพูดค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าหนูยังคิดว่าตัวเองยังบกพร่องในจุดนี้อยู่ค่ะ ยังไม่พอใจเท่าไหร่
อยากเห็นการศึกษาในอนาคตเป็นแบบใด
ก็คืออยากให้มีการใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอนมากขึ้นค่ะ
นักเรียนอยากมีอาชีพอะไรคะ อยากทำอะไรในอนาคต
อยากเป็นมัคคุเทศก์ค่ะ เพราะว่าหนูเนี่ยชอบการพูดแล้วก็ชื่นชอบภาษาด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายบัญชาพลพุทธ ศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดปรังกาสีครับ
นักเรียนเคยโดนครูเรียกใช้งานบ่อยไหมคะ แล้วนักเรียนรู้สึกยังไงคะ
เคยโดนเรียกใช้งานบ่อยครับ เพราะคิดว่าคุณครูไว้ใจและทำงานเรียบร้อยดีครับ
แล้วนักเรียนเคยโดนฝ่ายปกครองเรียกพบไหมคะ
ไม่เคยครับ
นักเรียนเคยเป็นนักเรียนหลังห้องหรือเปล่าคะ
ไม่เคยครับ
ประสบการณ์ที่ผ่านมานักเรียนเคยโดดเรียนบ้างไหมคะ
ไม่เคยครับ
แล้วนักเรียนเคยเป็นนักกิจกรรม นักกีฬา นักดนตรีหรือไม่คะ
เคยเป็นตัวแทนแข่ง AMAT ครับ เพราะคิดว่าตัวเองมีความสามารถในด้านนี้
แล้วนักเรียนเคยเห็นรูปตัวเองหรือว่ามีรูปตัวเองขึ้นหน้าโรงเรียนบ้างไหมคะ
ไม่เคยครับ
การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนและนอกโรงเรียนในปัจจุบันเป็นอย่างไรและต้องปรับปรุงอะไรบ้างคะ
การเรียนการสอนในปัจจุบันดีอยู่แล้วครับ ไม่ต้องปรับปรุงอะไร
แล้วในอนาคตต้องการให้มีการจัดการเรียนรู้อย่างไรบ้างคะ
ต้องการให้นำมาปฏิบัติในสถานที่จริงให้มากกว่านี้ครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูผู้สอน พ่อแม่ผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้องอื่น ๆ มีบทบาทต่อการจัดการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนอย่างไรบ้างคะ
ผู้อำนวยการมีการสนับสนุนสื่อการเรียนการสอนในด้านต่างๆครับ
อนาคตนักเรียนต้องการให้สถานศึกษามีบทบาทอย่างไรคะ
ต้องการให้แต่ละหลักสูตรในการเรียนการสอนมีความน่าสนใจมากกว่านี้ครับ
โรงเรียนต้องการพัฒนาให้นักเรียนเกิดความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ เช่น ความสามารถในการจัดการตนเอง การเห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่น การคิดแก้ปัญหา การคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร การรวมพลังทำงานเป็นทีม การอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืน การเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง นักเรียนลองแสดงความคิดเห็นต่อสมรรถนะดังกล่าวค่ะ
โรงเรียนมีการพัฒนานักเรียนในทุกสมรรถนะที่กล่าวมา
แล้วถ้าเลือกได้นักเรียนจะเลือกพัฒนาตนเองในด้านใดคะ
ด้านความกล้าแสดงออกครับ เพราะว่าอยากมีความมั่นใจมากกว่านี้ครับ
นักเรียนอยากเห็นการศึกษาในอนาคตเป็นรูปแบบใดคะ
นำเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอนมากกว่านี้ครับ
แล้วนักเรียนอยากมีอาชีพอะไรที่จะทำในอนาคตคะ
อยากเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์ครับ เพราะจะได้เข้าหาลูกค้าได้มากขึ้นครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัชรพงษ์ชัยรัตน์ครับ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ โรงเรียนวัดปรังกาสีครับ
นักเรียนเคยโดนครูเรียกใช้งานบ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยครับ
เพราะอะไรอะคะ
เพราะครูมักเรียกใช้เพื่อนครับ แต่ถ้าเพื่อนทำงานไม่ไหวค่อยเราไปช่วยครับ
นักเรียนเคยโดนฝ่ายปกครองเรียกพบไหมคะ
ไม่ครับ
นักเรียนเคยเป็นนักเรียนหลังห้องหรือไม่คะ
เคยครับ
เพราะอะไรถึงชอบนั่งหลังห้องคะ
เพราะครูไม่ค่อยสังเกตครับ เราเลยสามารถเหม่อลอยหรือหลับหลังห้องได้ครับ
ประสบการณ์ที่ผ่านมานักเรียนเคยโดดเรียนบ้างไหมคะ
ไม่ครับ
นักเรียนเคยเป็นนักกิจกรรม นักกีฬา นักดนตรีหรือไม่คะ
เคยเป็นนักแข่งศิลปหัตถกรรม GSP ครับ
ทำไมนักเรียนถึงชอบแข่งกิจกรรม GSP อะคะ
เพราะผมชอบเรียนคณิตครับ
นักเรียนเคยมีรูปตัวเองขึ้นหน้าโรงเรียนไหมคะ
ไม่ครับ
หรือถ้านักเรียนเห็นรูปเพื่อนที่ขึ้นหน้าโรงเรียนแล้วนักเรียนรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่าเพื่อนเป็นคนที่เรียนเก่งครับ
การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนและนอกห้องเรียนในปัจจุบันเป็นอย่างไรคะ
ดีครับ ได้ลงมือปฏิบัติจริงและได้เข้าร่วมกิจกรรมจริงครับ
ในอนาคตต้องการให้การจัดการเรียนรู้เป็นอย่างไรคะ
สอนในสิ่งที่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูผู้สอน พ่อแม่ ผู้ปกครอง ผู้รู้ต่างๆ และผู้เกี่ยวข้องอื่นๆ มีบทบาทต่อการจัดการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนอย่างไรบ้างคะ
ผู้อำนวยการมีหน้าที่สนับสนุนและพัฒนาโรงเรียนครับ ครูผู้สอนมีหน้าที่ให้ความรู้ครับ
อนาคตต้องการให้แต่ละคนมีบทบาทอย่างไร ต้องการให้ปรับปรุงอะไร อย่างไรบ้างคะ
ปรับปรุงหลักสูตรครับ เน้นเนื้อหาการปฏิบัติครับ
โรงเรียนต้องการพัฒนาให้เด็กๆเกิดความรู้ ความสามารถในด้านต่างๆ เช่น ความสามารถในการจัดการตนเอง เห็นคุณค่าตัวเองและผู้อื่น การคิดแก้ไขปัญหา คิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร การรวมพลังทำงานเป็นทีม การอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืน การเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ให้เรียนลองแสดงความคิดเห็นของตนเอง
โรงเรียนพัฒนาในทุกๆด้านครับ
ถ้าเลือกได้เด็กๆจะเลือกพัฒนาตัวเองในด้านใดคะ
ด้านนิสัยและความอดทนครับ
นักเรียนอยากเห็นการศึกษาในอนาคตเป็นแบบใดคะ
แบบนำเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องกับการเรียนครับ
เด็กๆอยากมีอาชีพอะไร อยากทำอะไรในอนาคต เพราะอะไรคะ
อยากทำอาชีพยูทูบเบอร์ครับ มีรายได้มากครับ และได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบครับ